สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหลอนๆหน่อยนะคะ เป็นเรื่องสั้นจากเอ่อแหล่งข้อมูลที่ชื่อข้อความที่วางค่ะ ตอนที่ชื่อว่าเสียงเคาะประตูตอนตีสาม
ครับ เรื่องนี้น่าสนใจทีเดียว
ค่ะ เป็นเรื่องของนักศึกษาสาวคนหนึ่งนะคะ อยู่หอพักหญิง แล้วก็เจอเรื่องแปลกๆ ตอนดึกๆอะค่ะ มีเสียงเคาะประตูลึกลับตอนตีสามเป๊ะๆเลย
อืมตีสามนี่เป็นเวลาที่นะครับบรรยากาศมันจะเริ่มแบบชวนให้คิดไปต่างๆ นานาได้ง่าย
ใช่เลยค่ะ มาลองดูกันค่ะว่าเรื่องนี้มันมีรายละเอียดอะไรซ่อนอยู่บ้าง
ครับผม จุดเริ่มต้นเนี่ยผมว่ามันสำคัญมากนะ คือบรรยากาศที่คุ้นเคย หอพักนักศึกษาหญิง ชั้นสามตอนกลางคืน หลังจากอ่านหนังสือมาเหนื่อยๆกำลังจะนอน
อือหือ มันธรรมดามากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ ความธรรมดามากๆเนี่ยแหละครับ ที่พอมีอะไรแปลกปลอมเข้ามาแทรกนิดเดียว โอ้โห มันจะทำให้เรื่องที่เกิดตามมาเนี่ย มันดูน่ากลัวขึ้นเยอะเลย
ความคุ้นเคยที่กลายเป็นฉากหลังของความน่ากลัวแบบนั้นเลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นฉากหลังชั้นดีเลยล่ะ
เอาละค่ะ แล้วจุดที่ทำให้เรื่องมันเริ่มเอ่อชวนขนลุกจริงๆ ก็มาถึง
ครับ
ตีสามพอดีเป๊ะเลยค่ะ มีเสียงเคาะประตูเบาๆ ดังขึ้น ก๊อก ก๊อก ก๊อก
เบาๆด้วยนะครับ ไม่ใช่เคาะดังๆ โครมคราม
ใช่ค่ะเบาๆ แต่ว่าทั้งๆที่ไม่มีใครนัดไว้เลยนะคะ แล้วก็ไม่มีเพื่อนคนไหนน่าจะมาหาเวลานี้ด้วย
อืม แล้วนักศึกษาคนนั้นทำยังไงต่อครับ
เธอก็คือก็คงทั้งกลัวทั้งสงสัยนะคะ สุดท้ายก็รวบรวมความกล้าแง้มประตูออกไปดู
โอ้โห กล้ามากนะครับ เป็นผมนี่อาจจะลังเลแล้วลังเลอีก
นั่นสิคะ แต่ก็นะคะ ความอยากรู้มันคงมีมากกว่า แต่การตัดสินใจเปิดประตูเนี่ยแหละค่ะ
ครับครับ ตรงนี้สำคัญเลย การเปิดประตูรับสิ่งที่ไม่รู้เนี่ย ในเรื่องแนวๆนี้มักจะเป็นจุดเปลี่ยนเสมอ
แล้วพอเปิดไปปรากฏว่า
ว่า
โถงทางเดินว่างเปล่าเลยค่ะ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย
อ้าว ไม่มีใครโล่งออกไปทีหนึ่งหรือเปล่าครับ
ตอนแรกก็อาจจะนะคะ แต่ว่าเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นค่ะ เพราะพอก้มมองลงไปที่พื้นเท่านั้นล่ะค่ะ
เจออะไรครับ
เจอรอยเท้าเปียกน้ำค่ะ
รอยเท้า เปียกน้ำด้วย
ใช่ค่ะ เป็นทางยาวไปตามโถงทางเดินเลย
ตรงนี้แหละครับที่เรื่องมันพลิกเลย คือแทนที่จะเจอตัวการ กลับเจอแค่หลักฐานที่จับต้องได้ แต่เพิ่มความลึกลับเข้าไปอีก
แล้วที่น่าขนลุกกว่านั้นนะคะ คือ
คืออะไรครับ
รอยเท้านี้มันเหมือนแบบว่าปรากฏขึ้นมาเฉยๆกลางโถงทางเดินเลยค่ะ มันไม่ได้เริ่มจากหน้าประตูห้องไหนเลยนะคะ
อือหืออันนี้น่ากลัวจริงครับ ไม่ได้เริ่มจากไหนเลย แล้วมันมันไปสิ้นสุดที่ไหนครับ รอยเท้านั่นน่ะ
อันนี้ในเรื่องไม่ได้บอกชัดเจนค่ะ แต่มันเหมือนเป็นทางยาวๆไป แล้วก็อาจจะหายไปเฉยๆก็ได้มั้งคะ
โห รอยเท้าเปียกๆที่ปรากฏขึ้นมาเองกลางอากาศ แล้วก็หายไป
มันทิ้งคำถามไว้เต็มเลยนะคะว่าตกลงใครมาเคาะ หรือว่าอะไรมาเคาะกันแน่ แล้วทำไมต้องทิ้งร่องรอยแบบนี้ไว้ด้วย
ครับ มันเหมือนกับว่ามีตัวตนบางอย่างอยู่ตรงนั้นจริง ๆ แต่เรามองไม่เห็น เห็นแค่เอ่อร่องรอยที่มันทิ้งไว้
เหมือนหลักฐานที่มองเห็นได้ของสิ่งที่มองไม่เห็นแบบนั้นเลยค่ะ
ใช่ครับครับ การใช้ร่องรอยที่จับต้องได้แบบนี้ มาแทนตัวตนที่มองไม่เห็นเนี่ย เป็นเทคนิคที่ผมว่ามันสร้างความกลัวได้ฉลาดมากนะ
มันกระตุ้นจินตนาการเรามากๆเลยนะคะว่าเจ้าของรอยเท้านั่นคืออะไร
ถูกต้องครับ ความไม่ชัดเจน ความคลุมเครือนี่แหละครับ คือหัวใจเลย มันทำให้เราคิดไปได้ต่างๆ นานา แล้วมันก็เอ่อท้าทายความเข้าใจของเราด้วยว่า อะไรคือความจริง อะไรคือสิ่งที่เป็นไปได้
สรุปจากเรื่องสั้นๆ นี่นะคะ สิ่งที่เราได้สัมผัสก็คือ บรรยากาศวังเวงตอนดึกๆ ความโดดเดี่ยวในหอพัก
ครับ บรรยากาศนี่สำคัญมาก
แล้วก็เสียงเคาะปริศนานั้นอีก แล้วตบท้ายด้วยหลักฐานที่แบบแปลกมากๆ อย่างรอยเท้าเปียกที่โผล่มาเอง
ครับ ทั้งหมดนี้รวมกันมันสร้างความรู้สึกไม่น่าไว้วางใจ ชวนขนลุกได้ดีจริง
แล้วทั้งหมดนี้มันทิ้งอะไรไว้ให้เราคิดต่อบ้างคะ
ๆ ผมว่าสิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็คือ เรื่องร่องรอยที่อธิบายไม่ได้เนี่ยแหละครับ รอยเท้าเปียกน้ำที่เกิดขึ้นโดยไม่มีที่มาที่ไป
ค่ะ
มันทำให้เราอดตั้งคำถามไม่ได้นะครับว่า หรือมันจะมีความเป็นไปได้ของสิ่งที่อยู่นอกเหนือการรับรู้ปกติของเราจริง ๆ สิ่งที่มองไม่เห็น หรือสิ่งที่เอ่ออยู่เหนือคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่เราคุ้นเคย
อืม ความเป็นไปได้ของสิ่งที่มองไม่เห็น
ครับ บางทีความน่ากลัวจริง ๆ อาจไม่ได้อยู่ที่ตัวตนของผีหรือสิ่งลี้ลับโดยตรง แต่อาจจะอยู่ที่ความเป็นไปได้อันไร้ขีดจำกัดของสิ่งที่เรายังไม่รู้ยังอธิบายไม่ได้ มันทิ้งคำถามอะไรค้างคาใจเราไว้บ้างไหมครับ